พ่อแม่พี่น้อง แฟนเพจ เสือมือสองจ้า ผักลวกมีมะระ อันเขาจะเอิ้นผักอีหยังก็ ผักพายบ้านเฮาแต่ว่าภาษาไทยบ่รู้มีส้มผักความได้มื้อนี้ อุ้ยส้มผักถ้วยเบ้อเร่อเลย อืม ลูกชิ้นซื้อมาในหมู่บ้าน กินกับบ่เบิด อืม สตอพี่น้อง เด้อ กินซ้ำนี่ล่ะ ขับรถไปธุระมา อืมแถวน้ำแดง หลังวัดน้ำแดงเออ ต่อ สีตำบักหุ่งซีดๆ แต่เผ็ดนะจ๊ะ อืม ผักพายลวก ยายนี่เอิ้นผักกันจ่อง ยโสเอิ้น ยโสเอิ้นผักพาย ขอนแก่นเขาเจ้าอาจสิเอิ้นผักกันจองภาษาไทยบ่กันกันจอง แม่นบ่ บ่รู้คือกัน อืม กระดาษทิชชู่ อืม อืม เมื่อกี้ไปหยิบกระดาษทิชชู่มา มาเด้อ กับอันสตอ สตอกินหลายบ่ได้ได้ยึงท้อง เป็นบ่พี่น้อง <coughs> กินหลายเม็ดบ่ได้เลยยึงท้องแหม ยอมรับเขาเจ้ากินได้หลาย เราก็กินได้ อืมอากาศ อากาศมันร้อน ดอกกระเจียว กินส้มผักกับตำบักหุ่ง บางหันบ่ได้แวะซื้อข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็บ่ได้หุง มันร้อนขี้เกียจขี้คร้านลงรถ ร้อนแฮง อืม ผักก้านจองนี่อร่อย อีกจะค่ำกันนะ อืม กับตำบักหุ่ง ไปแล้วพี่น้อง เฮ็ด บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ